วันนี้ก็ได้บูชาเหรียญเสมา ชื่อรุ่นว่าเมตตาของหลวงพ่อแม้น ที่วัดหน้าต่างนอกอำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยามา โดย เหรียญเมตตาเนี่ยจัดสร้างตั้งแต่ปี 2563 นี่เราก็มาดูกันนี่ เหรียญที่บูชามาเนี่ยจะเป็นเลข 51 เนื้อนี้เขาเรียกว่าเนื้อเงินลงยาหน้าหลังสีเขียวเนี่ย หน้าก็สีเขียว หลังก็สีเขียว หน้ากากทองคำ เนื้อนี้จัดสร้างทั้งหมด 99 เหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญเลขที่ 51 โดยวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างเหรียญรุ่นเมตตาเนี่ยหลวงพ่อแม้นก็ได้เอาไปสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเสนา ซึ่งโรงพยาบาลเสนาก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับวัดหน้าต่างนอก แล้วก็สมทบทุน สร้างอนุสรณ์สถานหลวงพ่อจง อันนี้ก็ผ่านมา 4 ปีแล้ว เหรียญก็ยัง งดงามอยู่ เนื้อเงินลงยา หน้าหลังสีเขียวหน้ากากทองคำเลยเรียกว่าเหรียญเมตตาของหลวงพ่อแม้น ข้างหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ เขียนว่าวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยา 2563 จัดสร้างเพียง 99 เหรียญเท่านั้น เหรียญนี้ก็เหรียญที่ 51 สวยมาก สีขาวสีเขียวสีเหลืองเนี่ยมันตัดกันมันดูสว่างดี หน้ากากทอง ข้างบนอาจจะมีรอยดำนิดหน่อย อาจจะโดนอากาศมีรอยดำนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมยังสวย โดยรวมยังสวยถือว่าสวยงาม ยาไม่ลาน เลขอยู่ตรงนี้ตรงนิ้วโป้งนี่51ตรงนี้เป็นโค้ด สวยมาก เดี๋ยวก็ว่าจะไปเลี่ยมแล้วก็ขึ้นคอบูชา ก็ตอนนี้ ที่วัดเนี่ยก็กำลังจัดสร้างเหรียญปลดหนี้ ตอนนี้ก็เป็นปี 2567 ทางวัดก็กำลังจัดสร้างเหรียญปลดหนี้ แต่เหรียญรุ่นนี้ก็จัดสร้างแต่ปี 2563 ก็ราคาไม่แรงยังหาบูชากันได้ ข้างบนนี้ก็ ไม่มั่นใจว่าเป็นรอยลานหรือว่า สีมันจืด อันนี้เราลองแกะมาดูกันดีกว่า นี่ ข้างบนก็ น่าจะเป็นสีจืดหมายถึงว่ายันมันนูนออกมา มันก็เลยไม่ได้เป็นสีเขียว นี่ โดยรวมแล้วสวยนะไม่ดำ ข้างบนดำนิดหน่อย นี่ ถือว่ายังสวยงามต้องรีบเอาไปเลี่ยม ได้สัมผัสอากาศน้อยๆ นี่ก็เป็นความงดงามของเหรียญเมตตา หลวงพ่อแม้นเนื้อเงินลงยาหน้าหลังสีเขียวหน้ากากทองคำ